กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟวันที่ 4 ตุลาคม 2567 บางส่วนนะครับ บั้งไฟขนาด ท.2 ท.3 นะครับ สนามอเมริกาฬสินธุ์นะครับ <laughs> บั้งที่ 1 ครับ เทพพนมขนาด ท.2 นะครับผม 275 คะแนนผ่านนะครับผม บั้งที่ 2 เมืองเสนะครับ ท.2 นะครับผม 260 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 3 เพชรไพเงินนะครับผม 280 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 4 น้องพัดลมนะครับ น้องพัดลมก็เป็นบั้งไฟเก่งนะครับ 343 คะแนนผ่านนะครับผม บั้งที่ 5 นะครับ ผู้พันตึงนะครับ อันนี้ก็เก่งนะครับ 295 คะแนนผ่านนะครับผม บั้งที่ 6 นะครับ สามารถนะครับผม 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 7 อ.สมหมายนะครับ ขนาด ท.2 268 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 8 โชคสมพรนะครับผม 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับผม โอ้ย แพ้คักนะครับ ราคา 270 พุ้นนะครับผม <laughs> หนักเลยนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ ซุปเปอร์นะครับ ท.2 นะครับ 285 คะแนนผ่านนะครับ ผ่าน 5 วินะครับ บั้งที่ 10 แสงตะวันนะครับ ขนาด ท.2 310 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 11 นะครับ สามอันตรายนะครับ 260 คะแนนจาวหมวกนะครับผม บั้งที่ 12 นะครับ นครดงมันนะครับ 325 คะแนนผ่านนะครับ ขนาด ท.2 นะครับ บั้งที่ 13 นะครับ คู่ฟ้านะครับ ท.2 นะครับ 197 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 นะครับ สามดาวนะครับ ท.2 นะครับ 287 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 15 นครโพธิ์นะครับ ท.2 นะครับ ท.3 นะครับ บั้งไฟหมื่นนะครับ 20 50 นะครับผม ปลาย 300 นะครับ 157 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 16 ครับ เทพบอมนะครับผม ท.2 นะครับ 70 80 นะครับ 295 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 17 อาจสามารถ ท.2 นะครับ 310 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ 1 ล้านเล็กนะครับ ท.2 นะครับผม 223 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 19 เสือดำนะครับผม 60 คะแนนจาวนะครับผม หายนะ บ่แม่น 55 60 หายจาวนะครับผม <laughs> เสือดำจาวนะครับ บั้งที่ 20 ประกอบโชคนะครับผม ท.2 นะครับ 290 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 21 ปุยเมฆนะครับ 267 คะแนนแพ้นะครับ บั้งที่ 22 หนึ่งอุบลนะครับ ท.2 340 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 23 นะครับ จรัญ ท.3 นะครับ บั้งไฟหมื่นนะครับ หายจาวนะครับ เนื่องจากว่าน่าจะฟ้าหลัวหรือเมฆหลายก็บ่จัก หลอดบ่ฮู้ หายสองบั้งสามบั้งแล้วนะครับ หายสองบั้งแล้วนะครับ บั้งที่ 24 การเกษตร ท.2 นะครับ 53 คะแนนผ่านนะครับ โอ้ เก่งคักนะครับ จำไว้ดีๆ นะครับ การเกษตรนะครับ บั้งที่ 25 นะครับ ก้องเจริญครับ ขนาด ท.2 นะครับ 310 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 26 โชคบุญมีนะครับ 305 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 27 นะครับ บินเบานะครับ บินเบานะครับ ท.2 นะครับ 250 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 28 นะครับ สุวรรณีนะครับ ท.2 112 คะแนนไม่ผ่าน หนักเลยนะครับ บั้งที่ 29 ครับ ชีต้านะครับ ท.2 นะครับ 265 คะแนน จาวหมวกนะครับ บั้งที่ 30 แม่เลี้ยงเป้นะครับ ท.2 นะครับ โอ้ เพียงแผลเดียวนะครับ แพ้นะครับ 195 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 31 นะครับ เจจาสั่งลุยนะครับ ท.2 นะครับ 360 คะแนนไม่ผ่านนะครับ 280 แผลเดียวนะครับ 360 คะแนนผ่านนะครับ เก่งคักนะครับ บั้งที่ 32 ครับ เทพจักรพรรดินะครับ ผมมา เทพจักรพรรดินะครับ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 33 เพชรมิ่งเมืองนะครับผม 330 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 34 วัดแสงนะครับ 360 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 35 ดอกเหมยนะครับ 205 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 36 ครับ น้องปอมนะครับ น้องปอมนะครับ ท.3 นะครับ ไฟหมื่นนะครับ เพียง 10 นะครับผม 340 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 37 หลานพญาแถนนะครับ ว้าว เก่งนะครับ สงสัยสิเป็นไฟช่างชนนะครับผม ของแม่เลี้ยงเป้หรือเปล่านะครับผม ท.2 นะครับ 357 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 37 ณัฐกรนะครับผม 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 39 นะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดนะครับผม ท.2 นะครับ 345 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 40 โชคบุญมีนะครับผม 295 คะแนนจาวนะครับผม บั้งที่ 41 นะครับ แอปเปิลนะครับ ท.2 นะครับ 82 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 42 นะครับ เชียงขวัญนะครับ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 43 นะครับ เจจานะครับ 275 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 44 นะครับ จินดานะครับผม 190 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 45 โอรสสวรรค์นะครับ 205 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 46 เจจานะครับ 85 แผลเดียวนะครับ ผ่านเสยนะครับ แต่เพิ่นบ่ได้ลงเวลา ต้องกราบขออภัยนำนะครับ ผ่านนะครับ บั้งที่ 47 นะครับ หลานชัยภูมินะครับ 135 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 48 อบต. นะครับ ท.2 นะครับ 340 คะแนนผ่านนะครับ บั้งไฟสรุปมาประมาณ 48 บั้ง ส่วนมากมันสิมีหลายกว่านั้น มี ท.2 6 หุน อิหยังก็ว่ากันไปนะครับผมนะ กะดีใจนำผู้เข้าถืกนะครับ ผู้โชคผู้หมานนะครับ ผู้บ่หมานก็สู้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ